โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้ก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์นะครับ เข้าบัญชีธนาคารตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยมีโบนัสนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ก็คือเขาจะแจกอุปกรณ์มูลค่า สี่พัน บาทแบบฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละ สี่ถึงห้า บาทเลยนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ลองศึกษารายละเอียดต่างๆจากคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์สำหรับสายลงทุนนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเล่นฟรีเนี่ยก็จะต้องทำการเชิญเพื่อนนะ แล้วก็ให้เพื่อนลงทุนนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่เหมาะกับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นสายลงทุนแล้วสนใจเว็บไซต์เปิดใหม่เนี่ยก็ลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูก่อนได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้ว วิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับ แค่เพื่อนๆกรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ กดรับ โอ ที พี นะครับ จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ มีแค่นี้เองนะครับ หลังจากเพื่อนๆกรอกทุกอย่างเสร็จก็กดจดทะเบียนแค่นี้เลยนะครับ อ่าโอเค หลังจากที่เพื่อนทำการเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะได้รับเงินฟรีนะครับ สี่ บาทตรงนี้นะ ซึ่งถ้าของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกดเข้ามารับในอุปกรณ์ของฉันได้เลยนะครับอ่าเราทำการกดเข้ามาเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามาเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากดได้รับตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เขาแจกให้เราฟรีเนาะ อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะสร้างรายได้ให้กับเราอยู่ที่ ชั่วโมงละ สี่ บาทนะครับสำหรับอุปกรณ์ตรงนี้นะ วันหนึ่งก็ตกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ก็สามารถที่จะกดได้รับตรงนี้ได้นะครับอ่ะ นี่แบบนี้เลยนะครับผม โอเค ยอดเงินตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนดูวิธีการฝากเงินกับวิธีการถอนเงินก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่วิธีการถอนเงินก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนกดเข้ามาเนาะสำหรับการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ มีการหักค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะ แล้วก็สิ่งที่ผมบอกว่าแอปนี้เนี่ยไม่เหมาะกับสายฟรี เพราะว่าเพื่อเป็นการรับรองว่าเป็นผู้ใช้งานจริงเนาะ ผู้ใช้งานที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถดำเนินการถอนเงินได้ ก็คือเราต้องลงทุนเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับ แล้วก็หนึ่งบัญชีธนาคารสามารถใช้แค่หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ซ้ำซ้อนกันได้เนาะ ก็ถ้าใครนะครับที่จะถอนเงินก็ไปตั้งบัญชีตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับการถอนเงินเนาะก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุล หมายเลขบัญชีนะครับอ่ะอันนี้เป็นชื่อนามสกุล อันนี้เป็นหมายเลขบัญชี แล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อบัญชีธนาคารนะครับ ก็จิ้มเข้ามาเนาะก็จะมีแบงค์ให้เราเลือกตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของการเติมเงินกันบ้างนะครับสำหรับการเติมเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาท ไปจนถึง แปดหมื่น บาทเลยนะครับ ซึ่งการเติมเงินเนี่ยก็ง่ายๆเนาะก็เลือกจำนวนเงินที่เพื่อนจะเติมนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็กดเติมเงิน มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะ เราก็ทำการเอา คิว อาร์ Code เนี่ยไปสแกนในแอปธนาคารนะครับ รอ สองถึงสาม นาที เงินมันก็จะเด้งเข้ามาให้ตรงนี้อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องแจ้งฝากนะครับ หรือใครที่ฝากนานแล้วเงินไม่เข้าสักทีตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นแอดมินสามารถทักแอดมินไปพูดคุยได้นะครับอ่าโอเคทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอุปกรณ์นะครับ ที่ทางเว็บไซต์เขาเปิดให้ลงทุนอยู่นะครับ โดยเราก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะ กดไปที่คำว่าห้องจัดซื้อตรงนี้นะครับอ่าเราทำการกดเข้ามา การลงทุนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ สองร้อย บาทนะ นี่ อุปกรณ์ตัวแรก ใช้เงินลงทุนขั้นต่ำ สองร้อย บาท ได้รับปันผลทุกชั่วโมง ชั่วโมงละ ยี่สิบสี่ สตางค์ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยนะว่า สามสิบห้า วันถึงจะคืนทุนนะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้เนาะ ซึ่งอุปกรณ์นะครับที่เขาเปิดขายอยู่ในตอนนี้ ทุกราคาจะมีระยะเวลาการคืนทุนอยู่ที่ สามสิบห้า วันเท่ากันนะครับ ก็การลงทุนสูงสุดนะตอนนี้จะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้ มาเปิดขายอีกนะครับ ซึ่งผมมองว่าน่าจะอยู่ยาวนะสำหรับแอปนี้เนี่ย ใครที่ลงทุนช่วงแรกๆช่วงนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับอ่ะใครที่อยากจะลงทุนก็ประเมินความเสี่ยงกันเอาเองแล้วกันเนาะว่ารับความเสี่ยงไหวเท่าไหร่นะครับ ต่อมาหมวดที่สาม อันนี้เป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ใครนะครับที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะมาคัดลอกลิงก์นะครับนี่กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำต่อนะครับ โดยการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีอัตราผลตอบแทนนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเนาะก็จะได้รับค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ตรงนี้ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้หมวดที่สี่เนาะเป็นฟอรัมนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะนี่เห็นไหมบางคนเนี่ยเขาก็จะมีมารีวิวว่าเออถอนเงินเร็วมากนะครับ รอไม่นานฝากถอนไวมากอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมก็มาเลื่อนอ่านรีวิวได้เลยว่าเออตอนนี้เว็บไซต์มันถอนได้อยู่หรือเปล่าฝากไวหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถมาอ่า สอบถามหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันที่กระทู้ตรงนี้ได้นะครับผม อ่าโอเคครับ ก็สำหรับแอปนี้มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Solar Energy เนาะเป็นแอปลงทุนที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ใครที่สนใจอยากจะทำกำไรก็ลองสมัครเข้ามาศึกษารายละเอียดต่างๆ ได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ